ตำมันถึงเนาะ ไหลเลย ปึ๊บ นี่ มีตัวเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมสวัสดียามค่ำๆครับผมวันนี้ผมจะมาใส่ดักปูแสมครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอามาถุงปุ๋ยนึงเลยครับ
ยางอ่ะ
หนังยางมีอยู่เนี่ย
โหแล้วมัน
ลืมไม่ได้
แล้วไม่ใส่เขา
ครับพอดีพี่ตูพามาใส่ครับพี่น้อง เขาจะใส่ในปลาเนี่ยครับปลาแสมครับพี่น้อง อยู่ติดคลองนะครับนี่คลองอยู่ใกล้ๆครับขาวๆเนี่ย มันจะเป็นคลองน้ำแต่ว่าตอนนี้น้ำลงแห้งเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อเพิ่นครับพี่น้อง มีต้นแสมครับนี่แสมขาวด้วยครับพี่น้องเต็มเลย อยู่ในปลาเขาหมดนี่ มันจะหาหูใหม่ๆแหละครับพี่น้องมึงเสีย นี่ครับพี่น้องหูแบบนี้ มันจะมีหอยออกมาใหม่โอ้โทษเด้อมันจะมีหอยออกมาใหม่ๆครับพี่น้องเนี่ยมันจะกวยฉีดดินออกมาใหม่ๆเลยนี่มันจะอยู่ครับ แต่ว่าหูนี่สัตว์ตัวน้อยๆจังน้อยบ่ใหญ่ปานใด นี่ครับพี่น้องเขาจะดักหูเนี่ยก่อนครับพี่น้อง พอดีผมใส่เหยื่อมาแต่บ้านเลยพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันใส่ยากครับมันอยู่ไหนล่ะเขาจกยากครับ มันแคบ ผมก็เลยใส่มาตั้งบ้านเลย วันนี้เขาจะมาใส่ จริงครับบ้านเนี่ย ผมก็เอายางใส่นะครับพี่น้องแล้วมาเกาะนี่นะครับมอง ผมเคยบอกเอ้า ยางฟงหายแล้ว นี่ครับ ใส่แบบนี้ เกาะ สองข้างนะครับ ชึบนี่ ประมาณนี้ครับ ผมก็จะ เปิดออกปึ๊บ ใส่ไลท์มองนี้ครับ มันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบพี่น้องเฮ็ดครั้งแรกมันก็จะบ่ค่อยมาตรฐานปานไหนครับอาจจะใส่ยากจังหน่อย เฮ็ดครั้งแรกเนาะ นี่ครับ มันก็เอามามินๆให้มากที่สุดแล้วครับนี่ มินๆมากๆเลยครับ มันย้ำโหมาดึงเงียมันก็จะได้ลั่นปักเลย อันนี้มีสิทธิ์บ่ลั่นเด้อเนี่ย ไม่ไพ่บ่ได้พี่น้อง นี่เขาก็จะวางปากหูครับเนี่ย วางปากหูแหวงสิ มันจะมีคลิปหนึ่งครับแต่ก่อนที่ว่าผมก็เห็นเราครั้งหนึ่งครับ เอาไว้ปากหูเสร็จแล้วครับ รัดมันเนาะอันนี้เนาะ มัน ไรมันเนียนๆครับ อันนี้แหละครับ โอ้หูนี่งามครับพี่น้อง ไม่ออกใหม่ๆเลยครับนี่ จีต้มเปียกๆนี่ มันจะวางไว้ครับ กดลงไว้นะพี่น้อง กดลงจังหน่อยมันเนียนๆนี่ สวยเลยรูนี่สวยมากเลย มีแต่หูงามพี่น้องเอ้ยหูใหญ่ๆจังนั้นเลย แต่ว่าสิมีโตบ่
ดูทางออกมันนะนั่นนะ
นี่แหละ ตรงนี้ กดลงหน่อยหนึ่งครับให้มันอยู่
นี่ตัวมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
นี่แถวนี้หูหลายครับพี่น้อง นี่ รูเริ่มเลย มันจะลั่นให้ผมไหมเนี่ย ดูจากเหตุการณ์แล้วเนี่ยฮะ
นั่น รูมันก็
ไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่
ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ เก็บไปตรงครัวดีกว่าที่รูที่
เอาตอนนี้ก่อน เอาตอนนี้ก่อน
รูมันเล็ก รูมันเล็ก ไม่ได้ผลหรอก เรื่องจริง ไม่ค่อยได้ผลรู เนี่ยไม่ถึง ทำไม่ถึง ตัวนี้ไม่ได้แล้ว มาสั้นเข้าหรือไม่ถึง ตัวนี้ไม้สั้น
โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะครับมันจะคำก่อน นี่ครับก็หาหูใส่งามๆเลยครับพี่น้อง พี่ตู้ก็ใส่ซอยในหลายเติบแล้วครับ เดี๋ยวมื้อเช้าจะมาจามพร้อมกันนะพี่น้องเด้อ มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้ มาเก็บกระป๋องกันครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับว่ามันจะเข่าหลายปานใด แต่ว่าผมจะเก็บใส่ถุงก่อนเด้อครับพี่น้อง ใส่กระสอบก่อนจะไปเทอยู่ข้างนอกครับ ไปเทใส่ถังข้างนอกที่เดียวเลยครับ เพราะว่ามันจะสะดวกกว่านะพี่น้องเนาะ นี่พวกเข่าครับพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็พวกเข่าครับเดี๋ยวผมจะไล่เก็บที่หลังมูนี่ เก็บไปปลาก่อนครับ นี่มูนี่เข่าไม่ได้3 อันนี่แม่นบ่ โอ้ อันนี้มัน โอ้อันนี้มันดีดอยู่แต่มัน นี่ครับ เข่าวะเนี่ย บ่เข่าครับ นี่ อันนี้เข่าครับเนี่ย ใส่ในเสียเข่าด้วยครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเปิดพี่น้องเบิ่งน้อยนึง นี่ อู้บ่เห็นดอกตัวบักใหญ่เลยครับ ไปครับไปในป่าก่อนครับ ในป่านี้ในป่าสมเอ้ยในป่าสมขาวนี่แหละครับ นี่ครับสองอันนี้ก็เข่ามั้งเนี่ยมันลั่นอยู่เนี่ย เข่าอยู่เนี่ยนี่เข่าครับเข่า นี่ โอ้ยอันนี้ตัวใหญ่นะพี่ตัว นี่ มันเลือเลยเนี่ย ตัวใหญ่เลย
เยอะมากเลยครับ
นี่ตัวนึงครับพี่น้อง เนี่ยไปตูมาซอยเก็บครับเพราะมันหลายครับผมใส่60-70 อัน เขานี่ เรียบร้อย ไปครับเขาในป่าครับบัดนี้ โทษนะครับจะสั่นนะครับเพราะว่าบ่ได้เอามือไม้กันสั่นมาเอาไม้ธรรมดาครับ โน่นในป่าเฮา ขาวกลากอยู่มันจะเน่าเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> ใส่หลายครับ โอ้ไม่ค่อยลั่นเลยพี่ตู่
ฝนมันไม่ตกมันก็ยัง
มันไม่ค่อยออกใช่ป่ะ
ไม่ออกเลย
บ่ลั่นครับพี่น้อง พี่ตัวมันบ่ค่อยออกหูครับต้องถ่ายฝนตกเงียก็ยังอยู่ครับ นี่แต่หมดเจาะ เนี่ยหูใหม่ๆสิกับว่าเขาครับ หมดเต็มเลย หมดเยอะเลยพี่ตู่ อันลั่นก็หลายอยู่ครับพี่น้อง ลั่นเครื่องนึงหมดละบ่ลั่นเครื่องนึง มันต้องถ่ายฝนตก ตรวจด้วยครับบ่ค่อยนิ่งปานไหนเด้อมือ บ่ลั่นอันนี้หงายท้องปลางางเลย
ต้องดักตอนฝนตกมันถึงจะออก
เนี่ยยังอยู่เก่า <laughs> อันนี้ลั่นสองตัวนี่ เอามาลุ้นกันนี่ มีครับมี ตัวนี้ครับ มีครับนี่พี่น้อง โอ้ย มันโชว์ขาขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมจะกดปรับแสงให้เบิ่งเด้อ ขึ้นมืดตึบไปนี่ นี่นะครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ ปิดก่อนมันจะออก <laughs> สามอันบ่ลั่นเลยลั่นอันหนึ่งครับพี่น้อง คลิปนี้แต่ยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อมันได้ลุ้นน้ำกันครับ อันนี้บ่ลั่น ต้องไม้ฝนตกครับพี่ตูว่า อันนี้ลั่นอยู่ครับ นี่ บ่มีครับลั่นฟรี ชืบ หูหลายหลายพี่น้องมีไม้เลยแต่ว่ามันบ่ออกว่า พี่ตูว่ามันบ่ออก อันหนึ่งนี่ หูใหญ่นี่ผมใส่ไว้นี่ลั่นอยู่นี่ หูใหญ่ตกเข่าบ่ โอ้ยบ่เข่าลั่นฟรี บ่ลั่นครับพี่น้องนะ แถวนี้บ่ลั่นเลยครับแถวนี้ปลาเนี่ย ตอนนั้นเข้าปะ นะ เข้า เทียบพี่ตู้ใส่ครับพี่น้องมันหูใหญ่ เข้า เมื่อกี้สามอันเข้าสามอันเลยครับ ไปทางนอกครับบัดนี้ อู้ นี่ เข้าอีกครับพี่น้องสองอันนี่ ลุ้นกันครับวันนี้ โอ้หมองนี่3 อันเข้าหมดแล้วมั้ง เข้าครับนี่ นี่ก็เข้านี่ นี่วะมันดิ้นอยู่นี่พี่น้อง นี่อันนี้ อึ๊บ นี่ก็เข้า โอ้เข้าอยู่ หนูเข้า <laughs> หนูเข้าตายเลย เอาใส่ไปก่อน ถ้ามันกินปลาหมึก เทียแล้วพี่น้อง เทียพี่น้องเบิ่งได้อบัดนี้มาลุ้นกันครับผมบัดนี้ ว่าจะหมานหรือบ่หมาน65ครับผมเห็นใส่หมดเลยครับ มาครับลองครับบัดนี้ ครับมาลุ้นกัน <laughs> ผมว่าบ่หมานดอกมื้อนี้มันบ่ค่อยลั่นครับ มันต้องถ่าฝนตกพี่ตูว่า นี่นะครับมีตัวด้วยนี่ พี่น้องบ่เห็นดอกเนาะ บ่เห็นดอกมันมืด เดี๋ยวเทียบเบิ่ง นี่ เห็นมันเนาะเนาะ นี่ก็เข้าครับตัวน้อยครับ ตัวน้อยโอเคเบิ่ง นี่ นี่ก็เข้าตัวนี้เข้า โอ้ตัวบกใหญ่เลย นี่ตัวใหญ่ครับ นู่น นี่ก็เขาอู้ตัวใหญ่แล้วนี่ ว้าตะละตัว สุดยอดเลยพี่น้อง ครับ นี่ <laughs> มัน บ่เขา นี่เขาอยู่พี่น้อง เกือบออก เฝ้าหลายครับ ห้างตัวก็ออกห้างตัวก็บ่ออกครับพี่น้อง ออกก็ตัวนี้ นี่ เดี๋ยวต้องไปแต่งใหม่ครับกระป๋องบ่เวิร์กครับ บ่ได้มาตรฐานปานใด มันบ่ค่อยดีด หมดขึ้นอันใดบ่เข้าก็หมดขึ้นครับ นี่ตัวใหญ่นี่ หนักๆโอ้โหกล้ามบักใหญ่เลยนี่เนาะ เห็นไหมครับ กล้ามบักใหญ่เลย ปึ๊บมึงตัวแม่ ตัวใหญ่เลย ตัวน้อย อันก็เงียหมด มันเขาไปกินแต่ว่าบ่เด้ง บ่ได้มาตรฐานมัน เอ้ามันคือบ่ออก อ๋อมันคาเดือย นี่ เนี่ยหมดก็หลาย แต่มันแต่พี่น้อง บักใหญ่เลย อึ๊บ บักใหญ่เลย นี่ก็ตัวมันงามครับ ต้องหาห้วยใหญ่นะครับใส่มันต้องมีตัวงาม แต่ห้วยหน่อยมันก็บ่ ตัวน้อย นี่ตัวนึง ตึม โอ้ย ตัวนี้หนู หนูเขาพี่น้อง หมานหอดหนูพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่ามาเทียบถิ่มกันครับ ท่านได้ตายอยู่หนูก็ได้ หนูปากยาวๆครับปากแหลมๆ ชึบ ขาหลุดหมดตัวนี้ โอเคครับ ให้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง จักตัวนี่ 20 นิดๆนี่แหละครับ กับดัก65ได้ประมาณ20กว่าๆหน่อยๆ มันหังมืดนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ กล้ามเบ่งๆเลยหางตัวใหญ่ๆเลยครับ คักขนาดเลย ดองเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าสำเร็จอยู่ครับพี่น้องได้20กว่าตัวอยู่ เนี่ยผมก็ใส่น้ำนี่แหละครับน้ำข่างนี่น้ำครับน้ำข่าง วังข้าเจ้านี่ครับเนี่ย ตอนนี้น้ำก็แห้งแห้งนกเต็มอยู่นะ ขาวเจียนเซียนแต่ภาพก็ได้ นกกระยางเต็มบ่ออยู่ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้เฮ็ด กระป๋องมาใส่เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง มีแต่กล้ามใหญ่ก็มีครับพี่น้องตัวใหญ่ๆใส่หูใหญ่ สดๆเลยครับเดี๋ยวจะไปดองครับ ดองน้ำปลา เอายำก็ได้ใส่ตำมะฮุงก็ได้พี่น้อง ลูกสาวเนี่ยมักปัญญังใส่ตำมะฮุงนี่ดูดจุบๆ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องก็ใส่เขาก็ใส่ในปลาหมดละ กับใส่คันวังเนี่ย น้ำขังเนี่ย ใส่น้ำขังมันจะมีหูอยู่ครับหูใหม่ๆใส่เลยครับพี่น้องบ่พลาด บัดนี้กระป๋องผมก็จะเก็บไว้ให้พี่ตู้ครับพี่น้อง พี่ตู้ว่าจะซ่อมให้บ่นะ เพราะว่า <laughs> มันบ่ค่อยเวิร์กปานใด เราจะเฮ็ดให้ใหม่ โอเคนะครับผมฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ